สวัสดีค่ะ วันนี้ InoueTV จะมาเล่าถึงความลับในเรื่อง Darling in the franxx กันค่ะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันในชื่อ zerotwo นั่นเองค่ะ เรามาแนะนำเรื่องกันก่อนดีกว่า อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวในโลกอนาคตอันไกลโพ้นที่พื้นดินถูกทำลาย แทบจะไม่เหลือพื้นที่เดิมหลงเหลืออยู่แล้ว มนุษย์ได้ย้ายไปอาศัยบนเมืองเคลื่อนที่ที่เรียกว่า Plantation จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ข้างบนของ Plantation จะมีสถานที่ฝึกนักบินที่เรียกว่า Mistelten หรือกรงนก นักบินจะมีแค่พวกเด็กๆเท่านั้น และเด็กที่อยู่ที่นี่จะไม่รู้จักหรือรับรู้ถึงโลกภายนอก หรืออิสระเสรีเลย พวกเขาอยู่เพื่อทำภารกิจนั่นคือการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกว่าเคียวริว พวกเขาใช้หุ่นยนต์ยักษ์ที่เรียกว่าแฟรงค์ในการต่อสู้ สำหรับพวกเขาแล้วการต่อสู้คือหลักฐานในการมีชีวิตอยู่ ต่อไปนี้จะ spoil เนื้อเรื่องหลายส่วนสำหรับใครที่อยากดูเรื่องนี้ แนะนำให้ไปดูอนิเมะก่อนได้นะคะ เพื่ออรรถรสในการชม เป็นอนิเมะอีกเรื่องที่ดูแล้วอินไปกับเรื่องจริง ๆ ดูแล้วอยากติดตามเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับใครที่ดูแล้วลองฟังกันนะคะ ว่าเรื่องนี้รู้กันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบและหลงใหลกันสำหรับเรื่องนี้คงเป็นใครไปไม่ได้ นั่นคือ zerotwo เธอเกิดวันที่ 27 กุมภาสูงประมาณ 170 เซน แล้ว code name คืออะไรล่ะ มันมาจากไหนนะ แล้วทำไมถึงต้องเป็น zerotwo ล่ะ code name คือเลขลำดับการเกิดของแต่ละคนในช่วงที่ยังเด็กอยู่ แต่ตัวเลขพวกนี้สามารถขยับขึ้นได้ ถ้าผ่านการทดสอบแล้วได้คะแนนที่สูงขึ้น หรือบางครั้งลำดับบนๆเกิดตายไปหรือถูกปลดไปลำดับเลขก็จะเลื่อนขึ้นไปแทนได้ เพราะฉะนั้นยิ่งโค้ดตัวเลขต่ำมากเท่าไหร่ ความสามารถก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น นางเอกได้ code name zerotwo มา อ้าว แล้ว Zero One ล่ะ เป็นใครกัน Zero One ก็คือองค์หญิงของเผ่าเคียวริวนั่นเอง ซึ่งเป็นเผ่าที่มีความสามารถและแข็งแกร่งอยู่บนโลกมากว่าหลายล้านปี มีอารยธรรมที่เจริญกว่ามนุษย์มาก แต่ต้องย้ายลงไปอยู่ใต้ดินหลังจากต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อว่าเวิร์ม และ zerotwo ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อขึ้นจากเส้นผมของ Zero One ขึ้นมานั่นเอง นั่นทำให้ zerotwo มีเลือดและ DNA ของเผ่าเคียวริวผสมอยู่ในตัวด้วย จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของดรแฟรงค์ที่มีแค่ zerotwo ที่สามารถเติบโตและคงอยู่ได้ทำให้เธอเป็นตัวอย่างพิเศษและมีความแข็งแกร่งมากเลยทีเดียว zerotwo ไม่ได้มีแค่ชื่อเดียวนะ เธอมีนามแฝงว่า The Partner Killer เพราะเธอเกิดมาพร้อมกับ DNA และเซลล์ที่แตกต่างจากคนอื่นทำให้เธอมีพลังที่เหนือกว่าคนอื่น และสามารถดึงพลังจากคนขับได้ด้วย เหมือนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับแฟรงค์มากขึ้นไปอีก แต่ด้วยพลังที่มากทำให้คู่หูของเธอที่ผ่านมาทุกคนจะตาย หลังจากที่ขับคู่กับเธอในครั้งที่ 3 ทุกครั้ง ด้วยความแข็งแกร่งของเธอ และความกระหายที่จะเป็นมนุษย์ที่คิดว่ายิ่งฆ่าเคียวริวมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เธอเป็นมนุษย์เร็วเท่านั้น เธอจึงดึงพลังของ partner หรือสู่พลังชีวิตของพวกเขานั่นเองทำให้เธอได้ฉายานี้มาโดยที่ไม่ตั้งใจเท่าไหร่ อีกชื่อหนึ่งของเธอคืออีโอโตหรือไอโอตาคือชื่อรหัสของเธอตอนที่อยู่กองกำลังพิเศษที่พวกป้าป่าตั้งให้ และชื่อ zerotwo คือ codename แรกของเธอ และเป็นชื่อที่ฮีโร่เรียกเธอ เธอจึงชอบชื่อที่ฮีโร่เรียกเธอมากที่สุด แล้วเจ้าหุ่นที่ขับขับกันคืออะไรนะ มันคือหุ่นแฟรงค์เป็นอาวุธชีวภาพที่สร้างโดยดรแฟรงค์เวอร์เนอร์และอยู่ภายใต้การดูแลของ APE ถูกสร้างขึ้นจากซากโครงกระดูกเคียวริวที่ขุดขึ้นมาจากพื้นผิวโลก ผ่านกระบวนการขุดเจาะที่เรียกว่า S-Panning ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเป็นอาวุธป้องกันเคียวริว และจำเป็นต้องใช้นักบินชายและนักบินหญิงที่อยู่ในวัยสมบูรณ์ในการขับเคลื่อน แล้วชื่อของแฟรงค์แต่ละตัวนั้นคือชื่อของดอกไม้ ชื่อของเหล่าหุ่นแฟรงค์ของทีม 13 นั้นจะถูกตั้งตามชื่อสายพันธุ์ของดอกไม้ต่างๆ คือสเตลิเซีย เดลฟิเนียม อาเจนเทีย เจนิต้า และโคโลฟิทัม แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เอาชื่อมาตั้งเท่านั้น ยังรวมถึงการดีไซน์รูปร่างหุ่นด้วย ดังนั้นห้องคนขับที่อยู่ใจกลางเหล่าหุ่นก็เปรียบเสมือนเกสรดอกไม้ ซึ่งเราจะเห็นตัวละครในเรื่องเรียกตำแหน่งของคนขับหญิงว่า pistil หรือเกสรตัวเมีย และตำแหน่งคนขับชายว่า stamen หรือแปลว่าเกสรตัวผู้ แถมยังเปรียบเปรยเหล่านักบินเป็น parasite ที่แปลว่ากาฝากหรือปรสิตอีกด้วย ก็เหมือนกับเหล่าผึ้งที่คอยบินมาช่วยผสมเกสรให้ดอกไม้นั่นเอง แล้วมีใครเคยสังเกตเครื่องแบบของชุด parasite กันบ้างคะ ชุดของ stamen นั้นจะมีสัญลักษณ์ Y อยู่ที่ทรวงอก เพราะหมายถึงโครโมโซมเพศชายที่เป็น XY และชุดของผู้หญิงจะมีสัญลักษณ์ X อยู่ที่กลางอก เพราะมีโครโมโซมเพศหญิงที่เป็น XX นั่นเอง แล้วกลุ่ม Nine เป็นใครกันล่ะ กลุ่ม Nine เป็นคนที่สร้างขึ้นจากเซลล์ของ Zero Two กลุ่มนี้มีสมาชิกด้วยกัน 9 คน ชื่อสมาชิกมาจากอักษรกรีก คืออัลฟา เบต้า แกมมา อิปซิลอน 4 คนนี้จะเป็นผู้ชาย และเดลต้า เซตา เอตา และทีตาจะเป็นผู้หญิง รวม Zero Two ด้วยก็จะครบ 9 คนพอดี ซึ่งชื่อในกลุ่มนี้ของ Zero Two ก็คือไอโอตาหรือออกเสียงภาษาญี่ปุ่นว่าอิโอตะนั่นเอง สมาชิกในกลุ่มนี้สามารถขับแฟรงค์ได้ทั้งตำแหน่ง pistil หรือ stamen แต่เวลาจับคู่กัน ในกลุ่มจะสลับให้ฝ่ายชายเป็น pistil และฝ่ายหญิงเป็น stamen แทน พวกเขาเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องกิน นอนหรือเข้าห้องน้ำเลย เพราะว่าเขาจะได้รับสารอาหารจากการบำรุงรักษา คือเติมเม็ดเลือดเหลืองเข้าไปแทนนั่นเอง ในเรื่องพระเอกชอบพูดถึงนกที่บินไม่ได้ จะมีตำนานของประเทศแถบตะวันออก พวกจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เป็นตำนานเกี่ยวกับนกพิการ ที่จีนจะเรียกว่านกปี่อี้หรือเจียนเจียน เป็นนกที่มีตาเพียงดวงเดียว มีปีกเพียงข้างเดียว มันจะมีชีวิตและโบยบินอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อมันมีคู่ นั่นก็คือตัวผู้กับตัวเมียจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขาดจากกันไม่ได้ สื่อถึงคู่ชายหญิงที่แต่งงานอยู่กันเป็นคู่ นกปี่อี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่สวยงาม และเป็นนิรันดร์ พลังงานหลักในเรื่องนี้ก็คือพลังงานแมกมา เป็นแหล่งพลังงานจากแกนโลก และมนุษย์ในยุคนี้ใช้เป็นแหล่งพลังงาน แต่แท้ที่จริงแล้ว พลังงานนี้เป็นมนุษย์เผ่าเรียวคิว ที่เปลี่ยนร่างกายที่ตายแล้วของพวกเขาให้เป็นพลังงานแมกมาขึ้นมานั่นเอง และเหล่าตัวร้ายในเรื่องที่ใช้ชื่อว่าเวิร์มและ APE เมื่อนำมารวมกันและจัดเรียงใหม่ จะทำให้เกิดคำว่าแวมไพร์เป็นชื่อที่เหมาะสมกับพวกเขามาก เปรียบเสมือนเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่หวังจะดูดกลืนวิญญาณและสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวความลับที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของอนิเมะเรื่องนี้ที่ผู้แต่งบรรจงใส่ใจรายละเอียดให้กลายมาเป็นอนิเมะที่ยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ